ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องแชมป์ออโต้คาร์อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้เราก็อยู่ที่
ครับผม
จังหวัดชุมพรครับพิกัดอำเภอหลังสวนปั๊มจิงโจ้ครับก็ถือว่าพิเศษมากๆนะครับที่ลูกค้าต่างจังหวัดของเราครับให้ความไว้วางใจในแชมป์ออโต้คาร์มาออกรถกับทางโชว์รูมของเราเราย้ำเสมอว่าไม่ว่าอำเภอไหนจังหวัดไหนภูมิภาคไหนในประเทศไทยเราบริการส่งรถถึงที่ครับแล้วก็พี่ก็เข้าไปเซ็นเอกสารครับแล้วก็ไปดูรถที่โชว์รูมของเราแล้วก็ถูกอกถูกใจนะครับ
ความ ครับ ครับ ถามความรู้สึกน้องหน่อย
ประทับใจตรงไหนบ้างไหมครับในโชว์รูมของเราที่ได้เลือกใช้บริการที่แชมป์ออโต้คาร์นะครับ
ครับก็การบริการนะครับนะการบริการดี
การบริการดี
มาส่งถึงที่เลยแล้วก็ take care ลูกค้าดีครับผม อธิบายเข้าใจละเอียดหมด
อ๋อ
ประมาณนี้
ก็ได้มีการ ดูติดตามทางโชว์รูมของเรามายาวนานแล้วเนาะแล้วก็ตัดสินใจที่จะเลือกใช้บริการที่นี่นะครับ
อ่า อ่าครับ ใช่ใช่
อ่า
น้องกิตติธนากรนะครับ
อ่าครับผม
ครับ
ก็ยังไงครับทางโชว์รูมครับก็ขอบคุณ น้องกิตติมากๆครับที่ให้ความไว้วางใจให้ความมั่นใจกับทางโชว์รูมของเราครับก็หวัง
มีญาติพี่น้องมีใครก็แนะนำกันอีกนะน้องนะ
ได้ได้
ก็มีญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนๆหรือว่าชาวชุมพรก็ฝากชาวชุมพรด้วยนะครับ
ครับ
ก็มีลูกค้าเยอะมากครับจากชาวชุมพรก็วิ่งไปใช้บริการทางโชว์รูมของเราโชว์รูมของเราครับพิกัดอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอเมืองนะครับพิกัดอยู่ตรงข้ามกับโฮมโปรนะครับเลยเซ็นทรัลมาก็อยู่ทางด้านซ้ายมือ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับน้องกิติชัยครับก็ขอให้รถนำพาทรัพย์มาให้แล้วก็ใช้รถด้วยความปลอดภัยนะครับโอเคครับก็ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ